Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ คันนี้เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ คันนี้นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ฟางมาถ่ายรีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ คันนี้เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่สองห้าสามเก้าสามหกหก นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เส้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้านะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ทะเบียน แปด กไก่ ลจุฬา เก้าสี่สี่ศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมแท้โรงงาน ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า แม็กสวยๆเลยนะคะ อันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ อ่า อันนี้ของเขามีกล้องด้วยนะคะ ด้านข้างเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้ากล้องก็จะโชว์ที่หน้าจอนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ พาร์ทเดิมจากโรงงานทุกบานเลย ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้า อ่า หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ สีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะคะ คอนโซลหน้าสีดำนะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะคะ อันนี้ก่อนปรับสภาพนะคะ ลูกค้ารถยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ อ่า อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ในส่วนของสำเนารถนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นรถมือเดียวนะ รถมือเดียวนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดใดๆเช่นกัน หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ เพจรถปีรถ ติดอยู่ชัดเจนนะคะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนเลย กระจกพาร์ทเดิมโรงงานทุกบานนะคะ อันนี้ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆเลย แน่นๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสีสวยเลยค่ะ หัวน็อตตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ สีมาร์กยังติดอยู่เลย กระจกหลังพาร์ทเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ มีระบบไล่ฝ้าหลังให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเป็นรูปตัว C นะคะ สวยๆแบบนี้เลย พาร์ทเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยค่ะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย เดี๋ยวฟางต้องทำการเก็บสีก่อนนะคะ คันนี้เก็บสีเก็บรายละเอียดทำ คิว ซี รถให้นะคะ ก่อนส่งมอบ ในตามที่ฟางแจ้งไปรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีร่องรอยของการใช้งานทั่วไปนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเก็บงานแล้วยังไงเดี๋ยวฟางมาถ่ายรีวิวอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ครบนะคะ อันนี้รอยซีลเดิมโรงงานเลยสีเปลือกไข่นะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ลูกค้าเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนเลย การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ล้อแม็กนะคะ เดิมแท้โรงงานโครงสร้างตัวรถต่างๆนะคะ ก็เดิมๆเลยนะ นี้จะได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ ลูกค้า ฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ อ่า อันนี้นะคะ ลูกค้าฟางสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วนะคะ เลขไมล์ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบหก กิโลนะคะ ลูกค้า ไมล์สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ ลูกค้า มีเอ่อ cruise control มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าจอทัชสกรีน มีกล้องถอยมาให้นะคะ จากโรงงาน อ่า ถ้าเกิดเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หน้าจอด้านนี้ก็จะมีไฟ เอ่อ ก็จะมี มีกล้องนะคะ โชว์ที่หน้าจอ ได้เป็น แอร์ Auto นะคะ มีเบรก เอ่อ มีเบรกมือ เบรกโฮไฟฟ้านะคะ ทุกอย่างถือว่า เอ่อ สภาพไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะอ่าเดี๋ยวฟางพาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ต่อเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะคะ หรือว่าปรับสภาพใด ๆนะคะ นี่คือสภาพเดิมๆเลยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะคะ อันนี้ฟางมาถ่ายรายละเอียดก่อนปรับสภาพให้ดูนะคะ ลูกค้ารถอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ต้องขออนุญาตด้วยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ แห้งๆนะคะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันเลย สีมาจากโรงงานตามจุดต่างๆนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนค่ะ คันหน้าไม่มีคดมีงอนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเลย สติกเกอร์นะคะ ตามจุดต่างๆ ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ สีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน หรือว่าทำสปารถใดๆนะคะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ เบอร์นี้ แอดไลน์ขึ้นนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามก็ได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาดูรถจริงหรือทดลองขับนะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่มีนบุรีถนนเสรีไทยนะคะ อยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะ แล้วก็มีบริการรถ ส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามข้อมูลการออกรถได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ